สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี มั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สำหรับข่าวแรกของวันนี้ ผมขอเปิดประเด็นด้วยการไขข้อสงสัยของเพื่อนๆ ที่ถามกันเข้ามามากมายว่า เงินของทีมเรานั้นหายไปไหนกันหมด ทั้งที่เพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสองฤดูกาลก่อน และได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาอีกในซีซั่นที่ผ่านมา ขณะเดียวกันก็แทบจะไม่ได้ซื้อนักเตะหน้าใหม่ที่ต้องใช้เงินอะไรมากมาย จนหลายคนตั้งแง่ว่า หรือเป็นเพราะเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรที่ไม่อนุมัติงบการเสริมทัพออกมากันแน่ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปอธิบายรายละเอียดแบบคร่าวๆกันไปแล้ว แต่วันนี้สวิตแลมเบล องค์กรวิจัยด้านการเงินชื่อดังจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ออกมาคลี่รายรับรายจ่ายทั้งหมดของสโมสร มาให้เราได้เห็นกันแบบชัดเจนไปเลยว่า สาเหตุของเรื่องดังกล่าวคืออะไรกัน ทั้งนี้ผมจะขอไล่เรียงไปทีละประเด็นแบบละเอียดยิบ ตั้งแต่รายได้ที่เข้าสู่สโมสรในแต่ละทาง ไปปิดท้ายด้วยรายจ่ายของทีม เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพที่ครบรอบด้าน ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมชุดใหญ่เพียงรายเดียว ได้แก่คอสตาสซิมิคาสแบ็กซ้ายจากโอลิมเปียกอสด้วยสนนราคา สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ หรือตีเป็นตัวเลขกลมๆที่ สิบสอง ล้านปอนด์ เทียบกับเชลซีที่ใช้เงินไปแล้วสูงถึง สองร้อยเอ็ด ล้านปอนด์ ส่วนทีมอื่นๆก็ขยับในตลาดซื้อขายมากกว่าหงส์แดง ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามสิบห้า ล้านปอนด์ และเซาท์แฮมป์ตัน สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เมื่อหากลบกลบหนี้กับนักเตะที่ถูกขายออกไปแล้วจะพบว่าลิเวอร์พูลได้เงินกลับเข้ามาสู่สโมสรเพิ่มด้วยซ้ำที่ สอง ล้านปอนด์ หากเราย้อนกลับไปดูเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อนหน้านั้น สโมสรก็จ่ายเงินซื้อนักเตะรวมเพียง เก้า ล้านปอนด์ เมื่อรวมตัวเลขใน สอง ฤดูกาลหลังจะพบว่ามีการซื้อนักเตะใหม่ไป ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ แต่ขายได้เงินกลับมา ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ หรือมีเงินเข้าสโมสรกำไร สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ นั่นจะเป็นเหตุผลอธิบายว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมีตัวเลขกำไรสูงลิ่วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งตัวเลขที่แสดงอยู่นี้คือรอบ สาม ปีหลัง สิ้นสุดในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เพราะในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปนั้น ยังไม่มีการประกาศตัวเลขทางบัญชีออกมานั่นเอง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าทีมทำกำไร สี่สิบสอง ล้านปอนด์ก่อนหักภาษีในปี สองพันสิบเก้า หรือคิดเป็น สองร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ในช่วง สาม ปีหลัง ซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นรองเพียงท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ทำกำไร สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์ และมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว ทว่าหากเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่ากำไรดังกล่าวทั้ง สองร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ได้มาจากการขายนักเตะทั้งหมด ซึ่งหากไม่นับรวมเงินในส่วนนี้ เท่ากับว่าการดำเนินการของสโมสรเท่าทุนพอดิบพอดีเลย เพื่อสนับสนุนเรื่องดังกล่าว เรามาดูกำไรจากการดำเนินการของสโมสรในปี สองพันสิบเก้า จะพบว่ามีเพียง หนึ่ง ล้านปอนด์หรือคิดเป็น สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วง สาม ปีหลัง ซึ่งสโมสรส่วนใหญ่จะขาดทุนเสียด้วยซ้ำ เว้นก็แต่สเปอร์และยูไนเต็ดที่ทำกำไรส่วนนี้มากจนน่าตกใจ นั่นทำให้การขายนักเตะทำเงินจึงกลายมาเป็นกลยุทธ์หลักของลิเวอร์พูล และมีเพียงเชลซีสโมสรเดียวเท่านั้นที่ทำเงินในส่วนนี้ได้มากกว่าพวกเขา หากเรามาดูในรายละเอียดของรายรับจะพบว่าสโมสรทำเงินเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือคิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา จาก สามร้อยสอง ล้านปอนด์มาเป็น ห้าร้อยสามสิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งเพิ่มขึ้นสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีก เป็นรองเพียงสเปอร์เท่านั้น ถ้าว่าหากมาดูตัวเลขรวมก็ยังเป็นเพียงอันดับที่สามของลีก ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มากกว่าที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์และ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านปอนด์ตามลำดับ รายได้จากวันแข่งขันของลิเวอร์พูลเพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปีหลัง จาก หกสิบสอง ล้านปอนด์มาเป็น แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ เพราะการขยายเมนสแตนของแอนฟิลด์ซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของทีมท็อป หก เป็นรองเพียงสเปอร์ที่สร้างสนามใหม่และใช้เวมบลีย์ระหว่างช่วงก่อสร้างดังกล่าว รายได้หลักที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลของลิเวอร์พูลคือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่เพิ่มขึ้นเท่าตัวในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์มาเป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งมากที่สุดในเกาะอังกฤษ ส่วนแบ่งรายได้จากพรีเมียร์ลีกก็สูงขึ้น หกสิบสอง ล้านปอนด์หรือคิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งเป็นผลมาจากข้อตกลงใหม่ของลีกและอันดับที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนจากที่ แปด ในปี สองพันสิบหก มาเป็นที่ สอง ในปี สองพันสิบเก้า ทำให้พวกเขามีรายได้ในส่วนนี้เพิ่มขึ้นสูงที่สุดในลีกอีกเช่นเดียวกัน รายได้จากการถ่ายทอดสดของเกมฟุตบอลยุโรปก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา จาก ยี่สิบแปด ล้านปอนด์มาเป็น เก้าสิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นเพราะทีมได้เข้าชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบแปด และได้แชมป์ในปีต่อมา ส่วนรายได้เชิงพาณิชย์ เช่นการขายสินค้าต่างๆ ก็เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หรือคิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์มาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของอังกฤษอีกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อมาดูรายจ่ายกันบ้าง จะพบว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลต้องแบกนั้นเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งสูงขึ้นมากกว่าทีมใดในลีก ขณะที่รายได้รวมเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเพิ่มขึ้น เจ็ด จ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับตัวเลขค่าเสื่อมราคาของนักเตะ ซึ่งคิดจากสัญญาของพวกเขา เช่นเราซื้อนักเตะมา สามสิบ ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาว ห้า ปี ค่าเสื่อมราคาก็จะเท่ากับ สามสิบ หาร ห้า หรือตกปีละ หก ล้านปอนด์เป็นต้น ตัวเลขในส่วนนี้ของลิเวอร์พูลก็สูงขึ้นถึง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์มาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งน้อยกว่าเชลซีเพียงทีมเดียวเท่านั้น หากดูตัวเลขทางบัญชีเพียงอย่างเดียว คงจะไม่เพียงพอ เพราะนั่นจะแสดงเฉพาะตัวเลขกำไรทางบัญชีเท่านั้น ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากกระแสเงินสดที่ไหลเข้าสู่สโมสร ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทำกำไรทางบัญชี สองร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ แต่เงินสดที่ได้กำไรเข้ามาจริงๆ มีเพียง ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งส่วนต่างผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ เพราะจะเป็นตัวเลขในเชิงเทคนิคทางบัญชีมากเกินไป อย่างไรก็ตามจากตัวเลขเงินสดที่เข้าสู่สโมสรนั้น คงพอจะอธิบายได้ในเบื้องต้นว่า เหตุใดลิเวอร์พูลถึงมีเงินจับจ่ายในการซื้อนักเตะน้อยกว่าสโมสรอื่นๆ นอกจากนี้พวกเขายังมีรายจ่ายเพื่อการลงทุนอีก เก้าสิบ ล้านปอนด์ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา จากการขยายเมนสแตนและสร้างสนามซ้อมเคิร์กบี้ ซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีก เป็นรองเพียงสเปอร์ที่สร้างรังเหย้าใหม่เท่านั้น ขยับมาดูข่าวที่สองของวันนี้กับเรื่องราวของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลกันบ้าง หลังมีเพื่อนๆบางส่วนเป็นกังวลกันว่า หากสถานการณ์ของสโมสรยังเป็นเช่นนี้ จะกระทบกับอนาคตของเขาหรือไม่อย่างไร มันชัดเจนว่าด้วยความสำเร็จที่เขาทำให้กับสโมสรทำให้คล็อปป์ขึ้นหิ้งตำนานของทีมไปเรียบร้อยแล้ว แต่แน่นอนว่างานเลี้ยงย่อมมีวันต้องเลิกลา และตัวนายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็มีแผนการที่ชัดเจน เขาได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนธันวาคมในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งสัญญาดังกล่าวจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ หรืออีก สี่ ปีนับจากนี้ ล่าสุดคล็อปป์ก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับ เอส ดับเบิลยู อาร์ Sport รายการโทรทัศน์ของประเทศเยอรมันถึงแผนการในอนาคตของตนเอง ผมจะอยู่กับลิเวอร์พูลไปอีก สี่ ปี จากนั้นจะพักเบรกจากฟุตบอล หนึ่ง ปี คล็อปป์กล่าว แน่นอนว่าหลังจบจากเส้นทางอาชีพกุนซือแล้ว ผมก็อยากกลับไปใช้ชีวิตที่ไมนซ์ ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยอมรับว่าหลังจากเว้นวรรคจากการคุมทีมไปหนึ่งปี ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมารับงานกุนซืออีก หรืออาจจะวางมือไปเลยก็ได้ บางทีผมอาจจะรับงานกับสโมสร กับทีมหรือไม่มีเลยก็ได้ ในช่วงเวลา ห้า ปี โลกน่าจะดูแตกต่างไปจากนี้มาก สำหรับข่าวที่สามของวันนี้ ขยับมาดูเรื่องราวของธิอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนจากค่ายเบื่อใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอไปแล้วว่า บาร์เซโลนาพร้อมโดดร่มวงแย่งชิงตัวนักเตะกับทางลิเวอร์พูล แต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีจุดพลิกผันในเรื่องนี้ออกมา เมื่อทาง อี เอส พี เอ็น สื่อยักษ์ใหญ่ออกมารายงานข่าวว่า ตัวติอาโก้เองไม่มีความคิดที่จะกลับไปตายรังกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาแต่อย่างใด ขณะเดียวกันดันแคนแคสเซิลกูรูฟุตบอลจาก The Times และ Daily Record ก็ออกมาชี้ชัดว่า ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี คือนักเตะที่คล็อปป์จิ้มเลือกด้วยตนเอง เรารู้ว่าติอาโก้เป็นอีกดีลที่คล็อปสร้างขึ้นมาเลย คาสเซลกล่าว เขาคือนักเตะที่คล็อปต้องการ เขาเชื่อว่านักเตะจะเข้ากันได้ดีกับแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลและแก้ไขปัญหาในแดนกลางให้กับทีมได้ เขามองหามานานแล้วกับนักเตะที่เล่นเกม pressing ได้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูล ขณะเดียวกันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านักเตะที่เขามีอยู่ในทีมตอนนี้ บาเยิร์นเองก็พร้อมปล่อยตัวนักเตะและบอกกับติอาโก้แล้วว่าให้ย้ายทีมได้หากไม่ต่อสัญญาใหม่ และผมก็คิดว่าด้วยสัญญาที่เหลืออีกหนึ่งปี บาเยิร์นต้องการค่าตัวที่ สามสิบ ล้านยูโร ดังนั้นดีลพร้อมแล้ว นักเตะก็พร้อมแล้ว เขาต้องการย้ายทีม คล็อปเองก็ได้เตรียมการเอาไว้หมดแล้ว มันขาดก็แค่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่ยังไม่จ่ายเงินเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ สี่ ของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวของติอาโก้อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นความเห็นของเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตปราการหลังชื่อดังของเรากันบ้าง สิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลเป็นกังวลเกี่ยวกับติอาโก้ก็คือเรื่องของอายุ แต่ผมคิดว่าการซื้อตัวนักเตะในครั้งนี้จะเกิดขึ้นอยู่ดี คาร์ราเกอร์กล่าว ลิเวอร์พูลมีนักเตะบางคนที่อายุ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า ปีเช่นกัน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมดีลนี้ถึงยังอยู่ในเงื่อนไขของพวกเขา และบางทีค่าตัวสุดท้ายอาจใกล้เคียง ยี่สิบ ล้านปอนด์ สิ่งที่ติอาโก้ทำได้จะแตกต่างจากมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ มิดฟิลด์ของเราทั้งหมดทำหน้าที่ได้สุดยอดมาก แต่พวกเขาค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน มันคงสุดยอดไปเลย หากได้คนที่เข้ามา control เกมมากขึ้น และเปี่ยมไปด้วยเทคนิค ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ตอนท้ายของตลาดรอบนี้ ปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ กับอนาคตของเซอร์ดานชากิรี่ ปีกมะขามข้อเดียวที่เพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะ เช่นเดียวกับแฟนบอลในเมืองนอกที่ได้นำเรื่องนี้ไปสอบถามกับพอล กรอส นักข่าวแถวหน้าของลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีจะถูกบีบให้ต้องย้ายทีมหรือไม่ หลังต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ และเมื่อหายกลับมาก็เป็นเพียงตัวสำรองเสียอีก แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเปิดกว้างสำหรับข้อเสนอสำหรับชากิรี่ กอสตอบ ทว่ามันไม่เหมือนกับเมื่อเดือนมกราคม ตอนที่เซบีย่าและโรม่าติดต่อเข้ามา แต่ในเวลานี้ไม่มีทีมใดติดต่อเข้ามาเลย และผมก็เชื่อว่าสโมสรยังคงผ่อนคลาย หากไม่มีคนมาซื้อเขาก็จะได้อยู่กับทีมต่อไป หากเขาโชว์ฟอร์มได้เหมือนฤดูกาลแรก เขาก็จะยังคงเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของทีม แต่การบาดเจ็บส่งผลกระทบกับเขาเป็นอย่างมาก ไม่ต้องสงสัยในเรื่องนั้นเลย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ